ก็หลังจากที่ซ่อมไปเมื่อวานนะครับ ก็ไหลแล้วนะครับ นี่ครับ ซ่อมไปตามมีตามเกิดครับมันก็ไหลอยู่นะครับ แดดไม่ค่อยดีนะครับวันนี้แดดอ่อนๆนะครับ จางๆลางๆนะครับ ไม่มีเมฆนะครับแต่เป็น ฟ้าแบบมัวๆนะครับขุ่นๆหน่อยนะ ก็แดดจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับก็ไหลอยู่นะครับ ก็ไหลเท่านี้ก็เอาแล้วนะครับน้ำ เอาอะไรกับมันมากนะครับเครื่องตัวละพันนะครับ เอาแค่ว่าได้ใช้ก็พอนะครับ มีน้ำเราก็ทำสวนได้นะครับ นะครับ คือรุ่นนี้ต้องมีเป็นถังไว้นะครับ เอ่อถังสูงนะครับถังที่รองน้ำนะครับ เก็บน้ำไว้นะครับ แล้วมันจะ เอามาใช้ดีนะครับอันนี้ผมปล่อยทิ้งเลยครับ เราไม่มีงบนะครับงบเรามีแค่นี้นะครับ พอได้ใช้ก็พอนะครับน้ำ ขอให้มันไหลนะครับ <laughs> เอาอะไรมันมากครับเครื่องตัวละพันนะครับ นี่ครับ ก็นี่ครับทำเห็ดฟางนะครับ เอามาใช้ทำเห็ดฟางนะครับ มันก็ไม่ได้ใช้น้ำเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ แต่มันไหลทั้งวันนี่ท่วมเยอะนะครับ มันไหลวันละประมาณห้าชั่วโมงนะครับเครื่องเนี่ย อันนี้ก็เหยียบเหยียบใหม่นะครับวันนี้ เหยียบใหม่แล้วโรยปูนขาวไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้คุมฟางเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเห็ดฟางนะครับคุมฟางไว้นะครับ เห็ดฟางคุมคุมดีนะครับช่วงช่วง บ่มเชื้อมันนะครับคุมดีๆนะครับระวังเชื้อมันตายนะครับ สำคัญสุดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ทำมันไปนะครับทำสวนครับ ทำสวนมันก็ต้องมีน้ำนะครับ สำคัญนะครับ ก็งบเราน้อยนะครับเราก็หาทำเอานะครับ นี่ครับแผงก็ซื้อมือสองมาแผงหนึ่งนะครับ ครับมือหนึ่งแผงหนึ่งนะครับ เครื่องก็ตัวละพันนะครับลงทุนไม่เท่าไหร่ครับ ลงทุนประมาณเจ็ดพันนะครับ พอได้ใช้น้ำไปนะครับ มันก็ไหลครับทั้งทั้งวันมันไหลเยอะอยู่นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยแต่มันไหลไม่ค่อยแรงนะครับเครื่องมันได้แค่นี้นะครับ ถ้าแดดแรงมันก็อาจจะไหลแรงกว่านี้ได้นะครับ แต่ฉีดมันก็ไปอยู่นะครับฉีดมันเนี่ย เนี่ยครับ ฉีดมันก็พุ่งอยู่นะครับนะครับ ฉีดมันก็พุ่งไกลอยู่นะครับ ได้ประมาณสามเมตรได้ครับ ฉีดไปนะครับ นี่ครับ มันก็พอได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ไปฉีดไว้รดสวน ทำสวนทำเห็ดนะครับ ลองใส่ถังครับ ลองใส่ถังไว้สองถังครับ เต็มแล้วนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยทิ้งนะครับ จะลองดูนะครับว่าเปิดทั้งวันเนี่ย มันจะมีอายุการใช้งานเท่าไหร่นะครับ จะลองจะลองอายุการใช้งานมันนะครับ เพราะไงเดี๋ยวเราก็ซ่อมเอาอยู่แล้วนะครับ ซ่อมๆไปครับ ใช้ไปซ่อมไปได้นะครับ เป็นไรครับ ก็จะดูว่าแปรงถ่านมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ แปรงถ่านที่ติดมากับเครื่องนะครับ พอมันหมดเราก็เปลี่ยนนะครับ ไม่มีอะไรครับ ก็มาให้ดูนะครับว่าซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ใช้ได้ถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ เราก็ดูไปนะครับ ตอนต่อไปนะครับ ก็มันเป็นอะไรมาเราก็ซ่อมไปนะครับ ตามอาการมันไปนะครับ ก็มาแชร์ให้ดูนะครับว่าใช้ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ